สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเทียบชนปักหลักหน่วยบนก็จะมี5สูตรที่ผมจะนำมาเทียบชนไว้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่16ธันวาคม2566นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นสถิติที่ผมเทียบชนย้อนหลังไว้ให้ดู1งวดนะครับ ก็จะมี5สูตรที่เดินดีเนาะ สูตรแรกเลยนะครับจะเป็นสูตรแบบ6ตัวนะครับสูตรที่2ก็ได้6ตัวนะครับส่วน3สูตรอันนี้จะเป็นสูตรแบบ5ตัวนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเทียบชนย้อนหลังได้ก็จะเด่นอยู่ที่ตัวเดียวเนาะคือ7เข้าที่หลักหน่วยนะครับและในคลิปนี้พร้อมกับส่วนที่เป็นเลขดับหน่วยบนก็จะมี2สูตรที่ยังดับอยู่นะครับ8กับ2นะครับไม่มีมาที่หลักหน่วยนะครับเราก็จะมาตามต่อนะครับ มาดูกันครับว่ามีสูตรไหนบ้างเนาะ ในงวดนี้นะครับก็ผมจะนำ5สูตรนะครับ จะมาเทียบให้ดูกันเน้นๆนะครับ สูตรแรกก็จะเป็นแบบ6ตัวเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่เข้าดีเนาะก็หลุดไปงวดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันนะครับหาตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับ เรามาดูกันครับสูตรแรกจะเป็นสูตรนี้ นะครับก็หลุดไปงวดเดียวก็จะเป็นงวดที่ออก2 2นะครับ ต่อจากงวดนั้นมาครับสูตรก็กลับมาเดินต่อนะครับได้3 4งวดติดเนาะออก0 9 7ออก0 9 7ครับ7เข้าหลักหน่วยเนาะ ในงวดนี้ครับผลคำนวณนะครับที่ คำนวณออกมาได้ตัวเด่นครับ คือ7 8 0บวกแต้ม2บวกแต้ม3เป็น5บวกแต้ม1ทีครับได้ตัวเดิมครับตัวเดิมเนาะก็จะเป็น7 8 0 2 5 6นะครับ ติดที่หลักหน่วยในงวดนี้ที่6ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบชนกันนะครับ กับอีก4สูตรนะครับ ต่อมาครับสูตรที่2สูตรที่2จะเป็นแบบ6ตัวนะครับเช่นเดียวกับสูตรแรกเลยนะครับสูตรนี้เคยหลุดนะครับหลุดไปงวดที่ออก951ก็กลับมาเดินต่อได้2งวดติดนะครับออก097นะครับ ก็ครับที่หลักหน่วยเนาะคือ7นะครับในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณนะครับสำหรับสูตรที่2นะครับ ได้2 5 6 7 9บวกด้วยแต้ม2นะครับเป็น1นะครับ2 5 6 7 9 1นะครับในงวดนี้นะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่2นะครับ ได้2 5 6 7 9 1ครับต่อมาสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ5ตัวเนาะก็เริ่มทำซีดีไว้ที่งวดนี้530นะครับก็เป็นสูตรที่ เดินดี นะครับเราก็จะมาเทียบชนด้วยเนาะ นี่จะเป็นแบบ5ตัวเลยนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วยไม่เข้านะครับซึ่งมันเข้าตัวเด่นเนาะในงวดที่แล้วเด่น5กับ9ครับที่หลักหน่วยเนาะแต่ว่ามันเข้าตัวเด่นครับคือ9เนาะเข้าที่หลัก10นะครับ ในงวดนี้นะครับก็ใครที่ชอบแบบนี้นะครับผมก็จะมาเทียบชนไว้ดูกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเด่น1 2 3 7 8ครับออก0 9 7นะครับเป็นสูตรเด่นหลักหน่วยแบบ5ตัวเนาะในงวดนี้นะครับในงวดนี้ ได้ตัวเด่นคืออันนี้จะเป็นสูตรที่3นะครับ ได้2 3บวกแต้ม1ครับเป็น4 4บวกด้วย แต้ม4เป็น8แล้วก็บวกด้วยแต้ม1ทีเป็น9ครับได้2 3 4 8 9 1ครับ ต่อมาครับสูตรที่4นะครับ สูตรที่4จะเป็นสูตรนี้ จะเป็นแบบ5ตัวเลยนะครับ ในงวดนี้ครับได้ตัวเดิมนะครับคือเด่น2 3 9 5 7นะครับยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ2 3 9 5 7นะครับ2 3 9 5 7ต่อมาสูตรที่5นะครับสูตรที่5ก็จะเป็น สูตรเดินดีนะครับก็เป็นสูตรใหม่นี่ครับ สูตรอันนี้ได้7 3 4 5 9ออก0 9 7ครับ7เข้าหลักหน่วยครับ ในงวดนี้ครับผลคำนวณนะครับที่ทำได้นะครับสูตรที่5เนาะได้5บวกด้วยแต้ม6เป็น1 1บวกด้วยแต้ม1เป็น2 2บวกด้วยแต้ม1เป็น3 3บวกด้วย แต้ม4เป็น7นะครับได้5 1 2 3 7นะครับสำหรับในงวดนี้ นี่คือสูตรที่5ครับทีนี้เราจะมาเทียบชนหาตัวเด่นดูกันครับ เรามาเริ่มกันเลยครับสูตรแรกนะครับในงวดนี้ก็เด่น7 8 0 2 5 6เนาะ ก็เป็นสูตรที่กลับมาเข้านะครับ7งวดนี้ครับชนกันอยู่ที่2สูตรนะครับ2สูตรมี3 สูตรที่5ก็มี7นะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับเลข7เป็น เลขที่ยัง น่าสนใจอยู่เนาะก็ชนกันอยู่ที่4สูตรนะครับจาก5สูตรเดินดีนะครับ ต่อมาครับเลข8ครับเลข8งวดนี้ครับ1 2มี2สูตรที่ชนกันนะครับ เลข0นะครับ0ในงวดนี้มีสูตรเดียวนะครับ จาก5สูตรมีแค่สูตรเดียวเนาะเลข2ครับเลข2มาดูกันครับ2มีกี่สูตรนะฮะก็มี2สูตรนะครับ มี3นะครับชนกับสูตรที่4ด้วยครับสูตรที่4มี2 3 9 5 7นะครับก็มี2ต่อมาสูตรที่5นะครับได้5 1 2 3 7ก็มีเลข2นะครับในงวดนี้นะครับตัวเด่นที่ได้นะครับจาก5สูตรที่มันชนกันนะครับ คือเลข2นะครับชนกันที่5สูตรเลยก็จะเหมือนกับตัวอย่างที่ผมทำได้เลยนะครับตัวอย่างที่ผมนำมาเทียบชนให้ดูนะครับก็ถ้ามันชนกันแบบนี้นะครับมันก็จะมี ความเป็นไปได้สูงนะครับที่มันจะมาหลักหน่วยเนาะจะประมาณนี้นะครับมันก็จะมาที่หลักหน่วยเนาะเพราะว่ามันชนกันเยอะนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับมันชนกันเยอะสุดก็จะเป็น5กับ9เนาะแต่มันเข้าตัวเด่นครับไม่มาที่หลักหน่วยเนาะ9ไปเข้าที่หลัก10เนาะ ก็สูตรที่หลุดนะครับซึ่งสูตรที่หลุดผมจะไม่นำมาเทียบให้ดูในคลิปนี้เนาะอันนี้ผมจะคัดเอาสูตรที่มันเดินดีนะครับ ในงวดนี้นะครับก็ตัวเด่นที่ได้นะครับจากที่มันชนกัน5สูตรก็จะเป็นเลข2นะครับเลข2มาดูกันครับตัวเรามีไหมเลข5ครับในงวดนี้ชนกันอยู่2สูตรนะครับ มี2สูตรมี3มี4สูตรครับก็จะเท่ากับเลข7นะครับชนกันที่4สูตรเลยนะครับต่อมาครับเลข6นะครับ6มี2สูตรนะครับ6มี2สูตร เลข9ครับ9มี3สูตรนะครับ9มี3สูตรเลข1ครับ1มี2สูตรนะครับ เลข3ก็มี3สูตรนะครับ4มี1มีสูตรเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือตัวเด่นที่ได้จากทั้ง5สูตรที่นำมาเทียบให้ดูนะครับก็จะชนกัน นะครับได้ตัวเดียวนะคือเลข2เนาะ ทีนี้ ส่วนที่เป็นเลขดับนะครับเลขดับหลักหน่วยก็จะมี2สูตรที่ยังดับอยู่เนาะอย่างสูตรแรกเลยนะครับงวดที่แล้วติดดับที่8นะครับผลที่ออกคือ097นะครับ8ไม่มาที่หลักหน่วยเนาะก็เป็นเลขดับนะครับวันนี้เป็นงวดที่79นะครับ สำหรับในงวดนี้ นะครับ เลขดับหลักหน่วยบนครับสูตรอันนี้นะครับติดดับคือ ได้เลข0นะครับ ได้เลข0นะครับ สูตรแรกนะครับต่อมา สูตรดับหลักหน่วยสูตรที่2ก็มี แค่2สูตรที่ดับอยู่นะครับ ล่าสุดที่สูตรนี้หลุดนะครับสูตรดับนี้หลุดไปก็ตั้งแต่ในงวดที่มันออก782เนาะก็กลับมาดับอยู่นะครับได้7งวดติดนะครับ ออก097นะครับ2ไม่มีมาที่หลักหน่วยเนาะงวดนี้เป็นงวดที่79นะครับ สูตรที่2นะครับในงวดนี้ ติดดับนะครับติดดับคือ8นะครับที่หลักหน่วยเนาะก็จะมี2ตัวที่ติดดับหลักหน่วยในงวดนี้นะครับก็นำไป พิจารณาดูนะครับส่วนที่เป็นเลขดับเนาะส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่มันชนกันเยอะสุดในงวดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ คือเลข2นะครับ ส่วนดับ หน่วยบน ในงวดนี้ครับดับหน่วยบนก็จะมี0กับ8นะครับ0กับ8ติดดับหลักหน่วยเนาะ ตัวเด่นในงวดนี้ครับชนกันทั้ง5สูตรเลยนะครับที่2ในงวดนี้เด่นสุดเลยนะครับซึ่งเป็นเลขคู่เนาะ ถ้าชอบเลขคู่ก็จัดไปนะครับ ส่วนตัวรองนะครับตัวรองจะ2นะครับถ้าตัวรองมาน่าจะเป็นตัวนี้ มี2ตัวนะครับตัวรองคือ7กับ5ซึ่งมันชนเด่นที่4สูตรเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นไปที่5เนาะส่วนที่เป็นตัวรองนะครับ จะคัดออกมานะครับ คือเลข5นะครับ ถ้าเราชอบตัวเดิมก็จัดไปเนาะที่เป็น7นะครับตัวเดิมเนาะอาจจะประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวรองก็มี2ตัวนะครับคือ5กับ7ที่เป็นตัวรองนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เด่นสุดนะครับเด่นสุดเลยนะครับใครชอบตัวเดียวก็จะเป็นตัวนี้ที่ชนกันเยอะสุดนะครับ ชนกัน5สูตรนะครับ นี่คือตัวดับนะครับ0กับ8ติดดับที่หลักหน่วยเนาะ จะประมาณนี้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูกันได้นะครับกับสูตรเด่นที่เรามีเนาะนะครับอันนี้คือหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับที่น่าลุ้นนะครับ จะมี2กับ5นะครับ2กับ5เนี่ยที่ติดนะครับ2กับ5จะประมาณนี้นะครับ ก็มันอาจจะมาได้ถึง2ตัวเลยนะครับใน3ตัวนี้นะครับ2 5 7นะครับอาจจะมาด้วยกันนะครับ ถึง2ตัวเลยนะครับ ถ้าถูกใจก็แคปไว้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ